อย่าเปิดตู้นะอย่าเปิดตู้นะ ฮะมันไม่หายไปอ่ะไม่เชื่อ มาโทรมาจังอ่ะมึงโทรบ่อยจังอ่ะพี่ เหงาแล้วครับ พี่ไปคุยกับเพื่อน เข้าตู้ไม่มีใครอยู่ครับมันอยู่หน้าห้องเราแล้วมันอยู่หน้าห้องเราทุกคน ฮะไม่ทราบว่าสลอเหงาหรือเปล่าครับ มันมาแล้วมันมาแล้ว เสียงอยู่นี่โอ้โหมาแบบมืดๆโอ้มันมองเหมือนรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้ <laughs> รู้สึกง่วงจังเลยนะอยู่ดีก็ตื่นมากลางดึกไม่รู้มาตื่นมาทำไมนะ เฮ้ยใครโทรมาน่ะ รับสิ
This is an official report from
นี่เป็น รายงานอย่างเป็นทางการของกรมตำรวจ
have received reports that a criminal is in your local area.
เราได้รับรายงานว่าอาชญากรอยู่ใน พื้นที่ท้องถิ่นของคุณ
Unfortunately,
น่าเสียดายที่ บริการโทรศัพท์จะตกการ
the phone service will be down for repairs.
ฮะ
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident.
ต้องซ่อมเหรอ นี่คือขั้น ตอนในการตรวจสอบความปลอดภัยของคุณหากเป็นเหยื่อของการผู้บุกรุก
1. Hide and don't wander the house.
1. ซ่อนและอย่าหลงทางใน บ้านรอผู้
Stay in one room or leave the home.
บุกรุกที่จะออกจากบ้าน
3. If the intruder sees you,
ถ้าผู้บุกรุก เห็นคุณถูก
then I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
ฉันบอกว่า จะพร้อมสำหรับ เมื่อคุณอยู่ในเหตุการณ์การบุกรุกแล้ว ใช่เมื่อกี้กูตาฝาดไอตรงนั้นนึกว่าเป็นหัวเบคอน ต้องเปิดกล้องใช่ไหมแล้วก็เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Five Nights at Freddy's นะจ๊ะอุ้ยไป อันแน่อะไรอะ เอา ใครมันโทรมาอีกวะ ก็มาทำไมเหงาเลย ต้องรับโทรศัพท์แล้ว มึงรับนานจังอะ อ๋อเหมือนเป็นการเคลียร์สายนี่อะไรอะ ลูมินีนี่เป็น โอ้โหอ๋อเป็นของขวัญที่แม่ให้ใช่ไหมโอเคโอเค แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ เราต้องการ เราต้องดูกล้องนะเพื่อแบบว่าทำให้ความวิตกกังวลเรา เหี้ยเสียงตีมันมาแล้วปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟประตูกูอยู่ไหนแอบแอบแอบ คิดไปเองปะวะ เฮ้ยของจริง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 ปิดประตูละลาก่อนกูไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นและห้ามกระดุกกระดิกอะไรทั้งนั้นใช่ไหมโอเคกูจะปล่อยมือเลยกูจะไม่ขยับเมาส์หรือขยับคีย์บอร์ดอะไรทั้งนั้น อย่าเปิดตู้นะอย่าเปิดตู้นะ ฮะมันไม่หายไปอ่ะจิ ผมเป็นแค่หุ่น ผมเป็นแค่หุ่นอย่า ไปแล้วใช่ไหม วู้แม่งโง่ว่ะตั้มจำสแกตนะ เฮ้ยกูเสียวจริงกับการเปิดประตูเนี่ยไม่น่ากลัวชิบหายเลย เมื่อไหร่มึงโทรศัพท์จะซ่อมเสร็จนะครับพี่ เรื่องอะไรมันไต่แขนเนี่ยโอ้ยมดไต่แขนทำไม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนของวิตกกังวลเกือบ60เนี่ยเมื่อกี้ ว่าแต่ขี้เล่นไง มันไปไหนแล้ววะไอตัวดำๆเมื่อกี้ อุ้ยเอากล้อง8 error ทำ มันไปอยู่กล้องหนึ่ง มันไป มันหายตัวแล้วกล้อง6ปะวะกล้อง7หรือเปล่ากล้อง9ใครมันโทรอะไรมันนักหนาเนี่ยเอ้ย กูรู้มึงซ่อมแต่ไม่ทดสอบห้องกูได้ไหมอะ พี่เสียงตีน ไปละ เสียงตีนเสียงตีนมากูเข้าตู้ เอาดิ เอาดิกูเข้าตู้ มึงจะเข้ามาเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแอบไปแย่ตีมันเดี๋ยวมันก็มาหรอก ไอ้เชี่ย โทรอะไรตอนนี้แล้ว โอเคของจริงละผมว่าของจริงละ ผมว่าของจริงละเมื่อกี้มันมาละเฮ้ยความจริงของกู 40% แล้วนะ42แล้ว เร็วมึงรีบเปิดประตูสิ เร็ว 50% แล้วนะครึ่งหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยกูครึ่งหนึ่งแล้วนะเฮ้ย มันเริ่มเคาะประตูแล้ว เร็วไอ้เหี้ยจะ60แล้วนะมึงรีบเข้ามาได้ไหม นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วกู 60% แล้วกูกำลังจะกรี๊ดแตก กำลังจะกรี๊ดแตกกำลังสติจะแตกแล้ว มันมาแล้วมันจะเปิดประตูแล้ว โอ้โอ้ไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่เร็วมึงรีบไปได้ไหมกู 70% แล้วไอ้เหี้ย เร็ว ไปยัง ไปยัง โอเคมันไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว 82% แล้วเนี่ยมึงก็เฮ้ย ไปเปิดดูกล้องเพื่อให้ความวิตกกังวลกูหายไป โอ้โอ้โอ้7 9ไม่ใช่อันนี้กล้อง9กล้อง5กล้อง4อ้าวไอ้เหี้ยใครโทรมาอีกแล้วครับพี่ เร็ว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 รีบรีบกดรับสายรีบกดรับสาย เค เคเคเค กล้องหนึ่งแล้วก็ เสียงอะไรวะแล้วก็ถ้าเกิดโทรศัพท์เราไม่ยอมไปรับนะมันจะมาถี่ขึ้นอ่ะลืมบอก ตอนนี้การรับรู้ของมันน่าจะ 0% ละมันนั่งมันโง่แล้วมันโง่แล้วมันไม่รับรู้ทั้งนั้นละกูเองก็ไม่อยากรับรู้อะไรมึงเหมือนกันอ่ะแต่ตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย ทำไมกล้องนี้ดำจังอ่ะ อะไอ้เหี้ยจะ อยู่ ไอ้เหี้ยมันโทรทำไมแล้วจะโทรมาทำไม กูปิดแล้ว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  กูปิดแล้วกูอยู่ในตู้แล้วกูอยู่ในตู้แล้วกูไปอยู่เมื่อกี้มันอยู่หน้ากล้องหน้าห้องเราเลยเว้ยทุกคนเห็นปะแล้วแบบมันเหมือนมันดำๆใช่จากนั้นมันก็วาร์ปหายไปอ่ะ กูถามจริงนี่มึง ผู้บุกรุกฆาตกรหรือมันผีเนี่ย เร็ว มึงรีบเข้ามาแล้วรีบไป โอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วทุกคนดูมือผมดิ เห็นปะ ไม่รู้ว่าเห็นปะนะแต่แบบเหงื่อแตกเต็มไปหมดเลยอะตอนเนี้ย มึงโทรทำไมแล้ว เฮ้ย กูต้องไปรับสายอีกก็ไม่รู้ทำไม ความวิตกกังวลกูเพิ่มขึ้น กูเนี่ยในชีวิตจริงกูก็ด้วยเนี่ยเราต้องเปิดไฟแล้วก็ดูกล้องสินะดูกล้องอย่างเดียวไม่ได้ไม่หายไม่เชื่อ มาโทรมาจังอ่ะมึงโทรบ่อยจังอ่ะพี่ เหงาแล้วครับ พี่ไปคุยกับเพื่อน เข้าตู้ไม่มีใครอยู่ครับคนได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้กับเหมือนเสียงเหมือนเท้าอ่ะกำลังเดินอ่ะ เชี่ยน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวอ่ะทำไมกูกลัวผีโรบอกวะ ทำไมกูต้องกลัวผีโรบอกด้วยเคาะประตูละ มันเคาะประตูละมันทำ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่ทั้งนั้นแหละครับตรงนี้ ในตู้เป็นแค่หุ่นนะ คือน้ำลายแป๊บ ที่มันอยู่หน้าห้องเราแล้วมันอยู่หน้าห้องเราแล้วทุกคน ฮะ มันกูไม่ใช่เหรอ นั่นมันกูไม่ใช่เหรอวะ อะไรอะเกม กูงงไปหมดแล้ว กูงงไปหมดแล้วทำไมมึงเอาอวตารกูมาใส่ล่ะพี่ อ๋อกอง4กอง5กอง6กอง7กอง9ไม่มีกอง1ล่ะมีไหมกอง1โอเคไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละตอนนี้มีแต่โทรศัพท์เนี่ยรับโทรศัพท์แป๊บ การรับโทรศัพท์มันยากขนาดนี้เลยเหรอวะ แม่งกว่าจะวางสายได้ ดูกล้องใหม่ความวิตกกังวลจะได้แบบลดลงบ้างนะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ โทรมาจังอะเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ขึ้นเครื่องหมาย
The phone service has now been restored.
ตอนนี้บริการโทรศัพท์ได้รับการบูรณะ แล้ว
Thank you for your patience.
ขอบคุณสำหรับความอดทนของคุณ
We can now start taking calls.
ขนาดนี้เราสามารถรับเล่นสายได้อู้จบแล้ว อะไรคุณมันสารพันแต่ผู้บุกรุกยังตกอยู่เมื่อกี้เราเล่นเป็นแมปบ้านใช่ไหมว่ารอบนี้จะมาเดอะมอลล์ ที่นี่แหละเอา มึงวิ่งเป็นนารูโตะเลยเฮ้ยมีโอ้รอบนี้เรามีเพื่อนครับทุกคนโอ้ โหไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้วเราต้องมาเปิดกล้องตรงนี้ใช่ไหมอุ้ยโทรศัพท์ใครอะ รับสิ นี่คือข้อความอัตโนมัติกะของคุณได้เริ่มแล้วคุณจะต้องเฝ้าผู้บุกรุกใดๆจนถึง7 โมงเช้า นี่คือกระบวนการทำงานบุกรุกก็คือกูต้องดูกล้องทำเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ต้องรอให้ถึง7 โมงเช้ารอบนี้ก่อนหน้านี้เราต้องแบบซ่อมสายโทรศัพท์ไงจะโทรฟ้องตำรวจได้เฮ้ยมีตู้ซ่อนตรงนี้2ตู้กล้อง9ไม่มี กล้อง7ไม่มีกล้อง4กล้อง9กล้อง3โอ้โหมันอยู่ ไอ้เหี้ย ต้องปิดสัญญาณต้องปิดสัญญาณ สัญญาณอยู่นี่ใช่ไหมปิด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  โอ้โอเคทุกคนผมซ่อมมันให้แล้ว โอเครอดปลอดภัยดูกล้องใหม่ กล้อง9ยังอยู่ดีกล้อง7กล้อง4กล้อง4นี่มึงร้านอะไรร้านแมคโดนัลล์เหรอ จะเขาออกเข้าทำไมกูระแวงโอ้โหมันอยู่กล้อง5แม่งจ้าเอ๋เลยสวัสดีครับฟู <laughs> โอ้ยเหี้ยไม่ได้เลยกับมันเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเสียงอะไรไม่รู้แต่กูปิดไฟแล้วเสียงอะไรไม่รู้แต่กูปิดไฟแล้วกูซ่อนตู้แล้วนะ ไปแล้วเสียงอะไรไม่รู้ตึงๆเมื่อกี้ใช่ป่าวะ มันมืดอะมองไม่เห็น เสียงแบบนี้คือมันมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้ค่าเขากังวลกู 50% แล้วนะ กู 50% แล้วนะกู52แล้วนะ ได้โปรด ถ้ามึงจะมาก็รีบมา54แล้วนะ เร็ว60แล้วนะ เพื่อนออกกูก็ออกมา โอ้ยเหี้ยกูตกใจเลย ปิดไฟปิดแป๊บนึงไม่ใช่ปิดสัญญาณก่อน เอ้าเหี้ยไฟดับอีกโอ้โหค่ากังวลกู ค่ากังวลกูจะระเบิด ตี 3แล้วโอ้โหวิตกกังวลจะ 90% แล้วครับ ดูกล้องแป๊บ5 7 4 9 9ไม่มี3 3ไม่มี1หรือเปล่าหรือ2อ้าว2 2 2หาย9เหรอ7 5 3 4 8โอ้กล้อง8มึงมืดมากเอาหายไปแล้ว หรือว่ามันอยู่กล้อง8วะมันบังกล้องเหรอมึงเหลี่ยมใส่กล้องปะเนี่ย เพลงมึงติดทำไมเพลงมึงติดอ่ะ เพื่อน เอาไอ้เหี้ยกูอยู่ในเซิร์ฟคนไม่มีเพื่อนอะไรทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย กูอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวอีกแล้วโอ้โห สวัสดีครับฟู โอ้ยเสียงมึงดังไปไหมอ่ะ โอ้ดับก่อนดับ เฮ้ย กูได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังเดินมา กูได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังเดินมากูเข้าตู้ละ กูได้ยินเสียงจริงๆนะ หรือกูหลอนแล้ววะ หลอนเพราะความกลัว กลัวไปหมดเลย โอ้ตี 4แล้ว เฮ้ยมันเข้าประตูของจริงผมว่าของจริงรอบนี้ของจริง ของจริงว่ะ ตอนนี้กูอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวทุกคนตอนนี้ดูดิเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วโอ้โห มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เสียงอยู่นี่โอ้โหมาแบบมืดๆโอ้มันมองเหมือนรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้ <laughs> มันมองมันรู้ว่ามันรู้แต่มันทำเป็นไม่รู้ บอกจากห้องเหอะ โอ้ยิ้มฟันขาวเลยยี่ ไปชู ไป โอเคไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเราไปเปิดไฟแล้วเปิดกล้องนะเพราะว่าตอนนี้สติผมจะแตกแล้วความวิตกกังวลผมกำลังจะพุ่งปรีด ดูกล้องแป๊บกล้อง9กล้อง7กล้อง5กล้อง3กล้อง4กล้อง8กล้อง1กูดูอะไรไม่ได้เลยซ่าหมดเลย7 5 4 9 3 6โอ้โห6โอ้โอ้โอ้ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี ไป ตี 4แล้วเราต้องถึงกี่โมงนะ อ้าว เราไล่แล้วมันไปจริงวะกล้อง9เหรอกล้อง7กล้อง4กล้อง3กล้อง5โว้ย มันคิดจะดังก็ดังเนาะ ก็ไม่รู้ทำไมนะ ตี 5แล้วเว้ยทุกคน ตี 5แล้ว เรากำลังจะเป็นอิสระแล้ว เราจะได้เป็นอิสระแล้วหรือเปล่าโอ้โหแม่งยืด มันยืดต่อหน้าเลยอยู่ไหนอะ โอ้แม่งเป็นอะไรกับกล้องกูมากเปล่าวะฮะ จ้องอยู่นั่นแหละ โอ้โห สลาฟู ไม่ทราบว่าสลาอยู่ในห้องเหรอครับฟู <laughs> ไม่ทราบว่าสลาเหงาหรือเปล่าครับ โอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยกล้องเก้าแล้วดิวะ มันมาแล้ว ปิดไฟใส่ก่อนกูไปอยู่ในตู้ดีกว่า ตี 5แล้ว6 โมงแล้ว รอดยัง กูรอดแล้วใช่ไหม กูรอดแล้วใช่ไหม6 โมงเนี่ย6 โมงเช้าแล้วนะ เดี๋ยว วันนี้เสียประตูมึงจะมาแบบ6 โมงเช้าเลยเนี่ยนะ ไปกับหลุมไปได้แล้ว6 โมงแล้วนะ6 โมงแล้วหรือกูต้องรอดถึง7 โมงวะ ลืมแหละว่าต้องรอดถึงกี่โมง มันจะไม่มาอุ้ยไอ้เหี้ยสัญญาณ ไอ้เหี้ยมันดังอะไรตรงนี้เล่า <laughs> ไม่กล้ามึงจะมาก็รีบมา ไอ้กู 70% แล้วกูต้องออกไปละไม่ได้ละ โอ้ รอด แสดงว่าไอ้ฆาตกรเนี่ยมันคือผีที่แบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ ซ่อนอยู่ในความกลัวของเราอะแล้วมันออกมาในอยู่ในชีวิตจริงอะมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากลัวออกมาอยู่ในชีวิตจริงแล้วมายืนต่อหน้าเราทำให้เรารู้สึก เกรงกลัวรู้สึกกลัวต่ออำนาจเราไม่สามารถชนะมันได้เลย วิธีการชนะอย่างเดียวก็คือเราอาจจะต้องไม่กลัวในสิ่งนั้นอีกต่อไป แบบว่าไม่กลัวอะไรต่อไปแล้วอะไรเงี้ยแบบกูชินชาอะไรมั้งนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตตัดจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วก็ จะไปพักผ่อนแล้ว เล่นเกมผีคนเดียวโคตรใช้ energy อย่างเยอะเลยทุกคนโอเคครับงั้นเจอกันคลิปหน้านะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ใครที่แบบชอบมากๆที่สามารถคอมเมนต์ด้านล่างให้กำลังใจกันได้ครับผมไม่กัดครับผมไม่กัดสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ